ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นจังไหนเนาะพี่น้องเนาะหลังบรรยากาศหลังหวยออกครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด
เอากันแล้วมาให้ห้องกระดาษอย่าลืมเสียบมาพร้อม
สิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
หลังหวยออกหนึ่งวัน
ล้างหอยออกค่ะ
แต่ยังอดใจไปได้พี่น้อง
กะงวดนี้มันก็จะบ่ตรงเป๊ะๆปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าเอ่อเฮาเฮ็ดได้ตัวนี้แต่ว่าในสูตรมันในสูตรเอ่อของมันมันจะบ่เป็นตัวนั้นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะมีรองรองก็จะขึ้นให้คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
มัน
อ่างวดที่แล้ว มาที่เก้ากับหัวที่หกค่ะ
สูตรมันวะ
แมน
สูตรไปที่เก้ากับหัวหก
อ่าเหมือนเลยค่ะ ของพ่อขายเกลือกลับมาที่เก้ากับหัวที่หกเหมือนกันค่ะ
อืม
เพราะว่าย้ำเสมอว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อทีมงานมีผู้ใดเขาแน่จีก็มีเจ๊เอี้ยงพ่อขายเกลือ
ค่ะ น้องเซนมี
น้องเส้นหมี่อู้กระแสมาแห้งพี่น้องฮือห้าฝ่าปีนพี่น้อง
ค่ะ อ่าของแอดนี่จะเป็นอ่าล่าง
อืม
หลักหน่วยล่างกับเข้าอ่าสิบล่างก็จะไปเป็นหน่วยล่างหน่วยล่างก็จะเป็นสิบล่างค่ะซับกันค่ะท่านผู้ชม
อืม
งวดนี้แอดจะซับค่ะหน่วยล่างขึ้นมาเป็นสิบล่างเอาสิบล่างลงมาเป็น <laughs> หน่วยล่างค่ะท่านผู้ชมมาสองงวดแล้วมาเป็นหลักหน่วย
สลับวัด
อ่าจะสลับ
อ๋อ
จะสลับสูตรให้ค่ะ
เอฟ ซี ที่โทรมาสอบถามน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรอแป๊บหนึ่งพี่น้อง
เราแป๊บหนึ่งค่ะเราทำใจก่อนของเราบนเป็นบนเป็นล่างล่างเป็นบน
ถามแล้วกัน เราบอกอยู่เราบอกว่าเหมือนมันล่างขึ้นไปบนบนขึ้นมันลงมาลาสองวันแล้วงวดนี้ว่าที่ผ่านมาให้ไปทั้งบนทั้งล่างเป็นมาสินะรถแบบแนวทางหกสองแขนเป็นแขนคอมเมนต์มาหลายพี่น้องแม่นคักแม่นแน่พ่อโลกใส่เข้ามาก็มิจะเล่าผู้เดียวเหรอพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ที่เขาจับคู่แน่นแน่นแน่นนี่ฮะนั่นกับไปวิ่งเพราะ
ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดค่ะท่านผู้ชม
อืม
เลขวิ่งไม่หลุดอ่างวดนี้แอดก็จะปล่อยอ่าเลขวิ่งไว้ก่อนค่ะเลขวิ่งจับคู่ไว้ก่อนแล้วฮอดมื้อนั้นเขาก็จะค่อยมาเน้นเอาค่ะท่านผู้ชมฮอดอีกอีกอีกสี่วันห้าวันหวยจะออกแอดก็จะมาย้ำให้ค่ะว่ามันเป็นตัวเก่าหรือเป็นตัวใดท่านผู้ชมถ้าเขาจับตัวใดแล้วมันไปดังของอาจารย์นั้นเข้าอาจารย์นี้เข้าเขาก็ทำใจแล้วค่ะเขาก็มองตัวที่บ่ดังเพราะว่าดังมาสามงวดละแปดสองรอบเนาะ
แม่น
แปดสองรอบเก้ารอบหนึ่งมันมาชนกันทุกอาจารย์ทุกอาจารย์ค่ะบ่แม่นว่าเพิ่นลอกกันเด้อค่ะแอดบ่ได้ว่าเพิ่นลอกกันเด้
สูตรไผสูตรมัน
เพิ่นมีสูตรไผสูตรมันค่ะแต่ว่ามันก็มาตรงกันแบบนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
มาชนกันเอากำลังวันขึ้นกันซ้ำกันเนาะสูตรเดียวกันเนาะ
แม่น แม่นค่ะท่านผู้ชม
สูตรเดียวกันไม่ชนกันกับเป็นปกติแล้วครับพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี จะเอาง่ายๆพี่น้อง
แมน
เอฟ ซี ทุกท่านก่อนจะชมคลิปนี้ลืมข้าวพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ออกไปหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกำลังใจที่พี่น้องให้ก็คือกดแชร์ช่วยกัน
แมน
แชร์ออกไปกดติดตามรอไว้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ครับพี่น้อง กดติดตามไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางทีมงานครับ <coughs> น้องเส้นมีไปยังสละ โอ้มันนี่เป็นสายสิมใหม่พี่น้อง หูได้มันผู้เดียวอ่อนตอน
แต่ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าเลขสูตรอ่ามีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชม
อืม
มีเข้ามีหลุด
วันนี้
อ่าวิ่งบนไว้ตะกอนค่ะวิ่งแล้วก็แอดก็จับคู่ไว้ให้อ่า มันจะมีตัวเปลี่ยนบ่บ่เปลี่ยนแอดก็จะมาให้ก่อนวันหวยออกสี่วันห้าวันเนาะค่ะเนาะ
หวยบางหันกับเข้าประเทศนั่นนี่แหละพี่น้องหวยบางหันกับล้างหวยออกหนึ่งวันสองวันก็มาปล่อยต่อเลยนี่นะ
ค่ะ
วันนี้ก็
ท่านใด อ่าบ่ชอบที่แอดจับ ไปจับได้ค่ะเพราะว่าแอดจับเป็นแนวทางให้ค่ะท่านผู้ชมตับจับไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชม จับไปตามสูตรนะคะ ท่านใดบ่มักสูตรที่แอดจับค่ะ
เอาหลักไปจับเอา
เอาหลักไปจับเอาค่ะ
แต่ผู้ใดมักวิ่งก็
ค่ะ
เตรียม พี่น้อง เอฟ ซี วิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
ผู้ใดมาจับคู่ก็ บู๊จับคู่นี่มาบ่มักเว้ย
ค่ะ
ก็ไป เอาหลักไปจับเอาพี่น้อง งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแม่นบ่แม่นแน่เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเมษายนเนาะ
แมนแมน หนึ่งเมษาเดือนเดือนสี่ หนึ่งเมษาเดือนสี่ค่ะ
ปล่อยก่อนใคร ปล่อยก่อนดังก่อนพี่น้อง ผู้มาน้ำกรดกับล้างน้ำกรด
ค่ะ ปล่อยก่อนแบบนี้แหละค่ะมันจะได้มีเวลาอ่าเสี่ยง แอดเอาไปเสี่ยงแล้วแอดว่ามันเลขเข้ากับเข้าอีหลีอยู่ค่ะเป็นเข้าอันเลขฝัน <laughs> เป็นเข้าเลขฝันว่าแอดว่าได้ไปเกี่ยวเข้าจ้างคนไปเกี่ยวเข้าพี่กับน้อง อ่าเอี้ยซื้อน้อยน้องซื้อนาด แอดก็เลยว่ามันต้องออกอ่าพี่กับน้องเพราะว่างวดอ่า งวดสี่สามงวดออกสี่สามแอดกับฝันเห็นพี่กับน้องไปเกี่ยวเขาแต่ว่าพี่กับน้องคู่นั่นน่ะยังทะละเท่า มันจะเป็นสองสามสองสามก็เป็นเด็กน้อยอยู่จะต้องเป็นสี่สามอ่าสี่ห้าแบบนี้กับมีสองคู่แบบนี้เป็นคนระยะนี้ออกสี่สามค่ะ
อืม
อ่างวดผ่านแอดกับฝันว่าไปจ้างคนอ่ายายน้อยกับยายนาดเนาะคนซื้อน้อยกับนาดพี่กับน้องไปเกี่ยวเขา
อืม
จะต้องเป็นระยะเจ็ดแปดละกะเก้าแปดค่ะโอ้ก็ออกมาที่เจ็ดแปดเนาะ อ่ะมาดูมาชมเลยค่ะ
จับคู่พี่น้อง
จับคู่ค่ะ
สายวิ่ง มันลุ้นกันว่าสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่
ก็จับไว้ก่อนค่ะ
นี่พี่น้อง มันเป็นหลักแนวนี้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่มักไปจับหลักเอาเอาหลักไปจับเอาสินะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าเลขว่านี่งามอยู่ได้พี่น้องแล้วจับคู่ออกมาเนี่ย คืออยู่
จับก้อนไผ่
จับก่อนใครในสยาม
จับก่อนใครบ่ต้อง ล้อหมู
ต่อยก่อนดังก่อนพี่น้อง
ไปจอบเบิ่งหมูอยู่ค่ะหมูบ่ปล่อยแอดปล่อยก่อน <laughs> ไปจอบจอบเบิ่งหมูอยู่ค่ะหมูบ่ปล่อยสัตว์แอดก็เลยปล่อยดีกว่าค่ะท่านผู้ชม
โม โมบ่ โมว่าท่านจริงอยู่ดิ
ค่ะเลขวิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันนะอ่ะโอ้เมษาเนาะ
เมษา
วันที่หนึ่งเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะบน แอดวิ่งไปที่สอง ตามสูตรเก่าจะเป็นสองแต่ว่าอ่า ตามสูตรอ่าโบราณที่ อ่าที่ตาพอละเมให้
อ่า
จะบ่มีสองจะเป็นสี่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
ก็เลยเอามาลองไว้ให้สี่ค่ะ อ่าแอดก็จับคู่ไปที่สองห้าสองแปด
อ๋อ อ่า
สี่ห้าสี่แปด
อ่า โอ้ชุดชุดนี้คืออยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกะสิมาเน้นให้ค่ะ
ชุดนี้คืออยู่พี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี จับคู่มันนี่คือส่งคืออยู่
เพราะว่า ตามสูตรถ้าธรรมดาแล้วถ้าเขาเฮ็ดออกมาปุ๊บมันก็จะตรงกับสูตรอัน สูตรตาพอตาเมียเพิ่นให้มา
อืม
มันจะตรงกันเป๊ะเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าเขาเฮ็ดสูตรออกมาแล้วเขาก็จะไปเทียบเบิ่งตัวนั้นว่ามันก็จะตรงกันเป๊ะมาตลอด
อืม
แต่บางวันนี้บ่ตรงค่ะท่านผู้ชม
มันจะประตรงกัน
อ่างวดนี้เขาได้ที่สอง วิ่งที่สอง
อืม
แล้วก็ สูตรอ่าพ่อกับแม่เพิ่นให้มา
อืม
ก็ มาที่สี่ค่ะบ่ตรงกันมาสองกับสี่ค่ะ
อืม
มาสองกับสี่แอดก็จะไปที่สองห้า สองแปด สี่ห้า สี่แปดค่ะ
แสดงว่างวดนี้เจ๊เอียงงัดสูตรโบราณใส่เลยพี่น้อง
ค่ะ
งัดสูตรโบราณใส่เลยสวน
ค่ะ
สวนทันที รูปแบบแนวทางงวดนี้สี่กับสอง
ค่ะ
จับคู่ก็จะได้สองห้าสองแปดสี่ห้าสี่แปด
แมนค่ะ
โอ้จับคู่งวดนี้ส่งคืออยู่พี่น้อง
อ่าจับคู่ไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ถ้ามันตรงเลขดัง
ไปล่างได้บ่เอ็ดพี่น้องกับไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเที่ยวมันกันล่างไว้น้ำแน่จังซี่นะ
แมนค่ะ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี
ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลละค่ะแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนค่ะ
แมน สูตรเป็นสูตรบนแต่ว่าถ้าเลขมันงามก็ไปจะเอาไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อยู่เด้พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ค่ะ อ่า
จะเป็นสองห้าสองแปดสี่ห้าสี่แปดจังซี่นะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอาง่ายๆว่าก็สิเป็นบนกันล่างไปอย่างสนะแต่ว่าตามสูตรมันดีๆก็คือสูตรบน
ค่ะ แมนตามสูตรจริงๆก็คือบน
เอาง่ายๆวิ่งก็มีสิมีสองกับสี่งวดนี้พี่น้องพิเศษนะจะน้อยสิมีสองตัวเพราะว่าเจเอียงงัดสูตรโบราณมาสู้
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้สู่สัญจรนะพี่น้อง สู่ สู่กัน
สูตรค่ะ สูตรมันบ่ตรงกันค่ะท่านผู้ชม
สู่สูตร อืม
สูตรไม่ตรงกันค่ะ คือเขาเฮ็ดออกมาได้ที่สอง
อืม
อ่าธรรมดาละสูตรที่เขาเฮ็ดให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งทุกๆคันน่ะมันจะได้สองค่ะ
อืม
มันจะได้สองมันจะเน้นที่สองเอ่อแต่ว่าสูตรโบราณเขาไปเทียบกับสูตรโบราณมาแล้วมันละสองอ่าลดบ่ได้เป็นสองคือกันค่ะ
อ่า
อ่าได้เป็นสี่ค่ะแอดก็เลยขึ้นไปที่สองกับสี่จับไปที่สองห้าสองแปดสี่ห้าสี่แปดค่ะ
อ่ะแคปหน้าจออีกรอบครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนจะจบคลิปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มีสองกับสี่จับคู่สองห้าสองแปดสี่ห้าสี่แปด
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องลองไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนก็ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับผู้ใดมัก ก็ฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
แมน
ทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเจ๊เอี้ยงก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง
แมนค่ะ
หาโชคหาหมานวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมชื่นชอบคลิปนี้
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทางทีมงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ